สวัสดีครับ ผมบอส Yuuki นะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวตัวละคร Beryl นะฮะมารีวิวต่อเลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนักเวทนะครับ เป็นนักเวทสุดน่ารักนะครับ เพราะว่าเป็นแฟนของผมเองนะ ตัวละครนี้ก็จะมีความโดดเด่นมากนะครับในเรื่องการทำ damage นะ จะเน้นการรี mana แล้วก็ใช้ skill อย่างต่อเนื่องนะ เพื่อรีด damage ออกมาให้มากที่สุดเนาะ มาดูกันที่นิสัยของตัวละครนะครับ Magic Attack ของ Beryl นะครับจะเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ตอนเริ่ม turn นะครับ แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ buff level สอง อยู่ได้นาน สอง turn และที่สำคัญเนี่ยก็คือมีการเพิ่มของ mana ให้ด้วยนะครับ หนึ่ง แต้ม ทีนี้มาดูตัวอย่างกันครับ ตัดภาพเข้ามาในเกมครับผม ถ้าเราโชคดีพอมันก็จะมี buff ขึ้นมาแบบนี้นะ ทีนี้มาเช็ค stat กันครับ ทีนี้เราก็จะเห็นว่า Magic ATK เนี่ยเราเพิ่มขึ้นมาแล้วนะ แปดเปอร์เซ็นต์ stat ตรงนี้เนี่ยมันบวกให้ทุกตาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า buff ที่เราสุ่มได้มาเมื่อกี้มันคือตรงนี้ครับผม ซึ่ง buff ตรงนี้เนี่ยมันสุ่มออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ถือว่าผมโชคดีมากเลยนะครับ ได้ cri มา ถือว่าได้ใช้อยู่ ถ้าเราสุ่มได้ buff นะครับ เราก็จะได้ mana เพิ่มมาด้วยนะครับ อีกหนึ่งแต้ม เอาไปใช้กด skill ได้ฟรีๆเลย ถ้าเกิดเริ่มเกมมาไม่ได้ buff ไม่เป็นไรนะครับผม เพราะว่า turn ต่อไปเนี่ยก็มีโอกาสอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้ buff อีก มันจะสุ่มทุกๆ turn ครับผม แต่ถ้าเราโชคดีเกินไปนะครับ turn ต่อมาเราได้ buff อีก มันก็จะเอา buff เก่าออกนะครับ แล้วเอา buff ใหม่เข้ามาแทน แต่ถ้าคุณบอกว่า Beryl ของคุณเนี่ยมันไม่โหดพอนะครับ ผมแนะนำให้อัพเป็น ห้า ดาวเลยนะครับ เพราะมันจะเพิ่มเอ่อ Magic ATK เพิ่มมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ทุกๆ turn นะครับ มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่ต้องสุ่มแล้วนะครับ ก็คือได้ buff ชัวร์ทุก turn สรุปสำหรับคนที่งงอยู่นะครับ นิสัยของตัวละครเนี่ยมันก็เป็นตามนี้เลย ถัดมาเป็นเรื่องของ skill นะครับ เอาเริ่มจาก Basic Attack ก่อน Basic Attack จะเป็นการปล่อยพลังเวทนะครับ ทำ damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าเป็น damage ที่ไม่แรงนะครับ เอาไว้ใช้ตอนที่เราไม่มี mana นะ ต่อไปเป็นสกิลชูชูชูครับผม เป็นสกิลเดี่ยวนะครับผม ก็คือจะปล่อยเวทออกไป สาม ครั้งแบบนี้เนาะ สกิลนี้เป็นสกิลเจาะเกราะนะครับ ก็คือจะแรงมากๆเลยนะครับผม จะเจาะเกราะศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถ้าถามว่าทำไมถึงต้อง สาม ครั้งใช่ไหม ผมคิดว่า Developer เนี่ยเขาอาจจะให้ผู้เล่นได้มาลุ้น cri ซะหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นสกิลเจาะเกราะด้วยนะครับ นี่ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ถัดมาเป็นสกิล Casual Search ครับ หรือว่าจะเรียกว่าเป็นสกิลกระเป๋าโดเรมอนก็ได้นะ คือเมื่อเรากดใช้แล้วเนี่ยตัวละคร Beryl ก็จะสุ่มสกิลขึ้นมา หนึ่ง อย่างครับ มันจะสุ่ม หนึ่ง ชิ้นจาก สี่ ชิ้นนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่เพื่อนๆนะว่าจะได้อันที่ต้องการไหม ผมขอเริ่มจากสีแดงก่อนนะครับ สีแดงเนี่ยก็จะเป็นการเรียกอุกกาบาตมาทำ damage นะ damage ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบหมู่ แต่ก็ไม่ได้ขว้างเลยนะครับ damage จากสกิลนี้เป็น damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ ต่อไปก็จะเป็นสีฟ้านะครับ สีฟ้าจะเป็นการทำ damage แบบเดี่ยวอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังทำให้ monster ติดสถานะแช่แข็งด้วยนะครับ สถานะแช่แข็งตรงนี้จะทำให้ monster ที่โดนเนี่ยขยับหรือทำอะไรไม่ได้เลยนะครับใน turn ถัดไป ก็คือเหมือนโดนข้าม turn ไปเลยครับ แต่ขอบอกอย่างหนึ่งว่าเราไม่สามารถแช่แข็งบอสหรือว่า monster บางประเภทได้นะทุกคนระวังด้วย ต่อไปเป็นสีเหลืองนะ สีเหลืองก็จะเป็นสกิล heal นะครับ รูปแบบการ heal ก็จะเป็นแบบหมู่ แล้วก็จะแรงตามค่า Magic Attack ของเราด้วยนะ หมายความว่าถ้า Magic Attack เราเยอะเนี่ย เราก็จะ heal ได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วถ้าเรากดตอนที่ตัวละครเราอยู่กับในหมู่นะ ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะ
感謝します。
สุดท้ายก็จะเป็นถังระเบิดนะครับ อันนี้คือแรงมากๆนะครับ เป็นสกิลหมู่แล้วก็ทำ damage ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ระวังด้วยนะครับ เพราะว่าตัวละครของเราเนี่ยก็จะโดน damage ครึ่งหนึ่งด้วย ผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับว่า damage ครึ่งหนึ่งตรงนี้มัน fix หรือเปล่า ก็เลยไม่รู้ว่าถ้ามี Magic Defense เยอะๆเนี่ย มันจะช่วยลด damage ได้ไหม ถ้าใครรู้ก็มาบอกผมหน่อยนะครับ อันนี้ผมอยากรู้จริงๆ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ถ้าจะใช้จริงๆก็ระวังด้วยนะครับ เพราะไม่งั้นก็อาจจะมีจุดจบแบบนี้ก็ได้ สกิลถังระเบิดเนี่ยก็โดนเพื่อนตัวเองได้นะครับ ถัดไปเป็นสกิล Wall of Flame ครับ สกิลนี้ทำ damage ได้แค่แนวนอนนะครับ ถ้าเกิดอยากลองเปลี่ยนแนวแล้วก็ลองกดซ้ายกดขวาดูนะครับ สกิลนี้เป็น damage เอ โอ อี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่าค่อนข้างเบาเลยครับ หลังจากที่เราใช้สกิลแล้วนะครับ ก็จะมีรอยไฟที่พื้นนะ ถ้ามอนมาเหยียบก็จะมี damage ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ไฟตรงนี้เนี่ยเวลาเราเหยียบก็จะโดน damage เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่สกิลกันไฟมา ไหนๆก็พูดถึงสกิลกันไฟแล้วนะครับ มาต่อด้วยสกิล Fire Walking ต่อเลย ปกติแล้วเวลาเราเดินเหยียบไฟเนี่ยเลือดเราก็จะลดใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราใส่สกิลนี้มาเนี่ยเลือดเราจะไม่ลดครับ แถมเราได้ยิวเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก ใช่แล้วครับ มีแค่นี้เลย ต่อไปเป็นสกิล เอ ที เค Boost ครับ ได้ buff เอ ที เค ขั้นสองให้กับคนในทีมนะ คือขั้นสองเนี่ยมันจะฟังดูไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าบอกว่าเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือมันดูเยอะขึ้นมาทันทีเลย <laughs> คือสกิลนี้จะบวก เอ ที เค ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกอย่างคือ immune ต่อ debuff ทุกประเภทที่เกี่ยวกับ เอ ที เค นะครับ เอาเราไม่ลงนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสกิล เอ็น อาร์ จี Restore นะครับ เข้าใจง่ายๆว่าเป็นสกิลรี mana นั่นแหละ ทุกๆครั้งนะครับที่จบ turn เราก็จะได้ mana คืนมาแต้มหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มี mana เลยเราก็จะได้มาสองแต้มนะ ทุกๆครั้งเนี่ยที่เราได้ mana คืนนะครับ ก็จะขึ้นทางขวามือตรงนี้นะครับ โดยรวมเนี่ยสกิลนี้ก็ดีตรงที่ทำให้ Beryl เนี่ยใช้สกิลได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าดูตามหน้ากระดาษแล้วเนี่ยค่า cost ของสกิล Beryl เนี่ยก็ใช้ค่อนข้างเยอะเลย ส่วนสกิลสุดท้ายนะครับก็คือสกิล Cutie นะครับ สกิลนี้ก็มีความเข้าใจง่ายนะครับ สกิลนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือ Beryl เนี่ยจะโดน damage ระยะไกล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกิล เอ โอ อี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สกิลนี้จะเป็นสกิล Reaction นะครับ ก็ไม่ต้องกดอะไร เพราะว่าสกิลจะทำงานอัตโนมัติ อันนี้ก็จะเป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับตัว Beryl สำหรับต้นเกมก็น่าจะประมาณนี้แหละ พอๆประมาณนี้แหละฮะ ถ้าผมผิดพลาดตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะครับผม เพราะว่าข้อมูลพวกนี้ผมอ่านด้วยตัวเองนะ แล้วถ้าเพื่อนๆใส่เซตสกิลแบบไหนเนี่ยก็มาแชร์กันได้นะครับ เผื่อผมจะเอาไปใส่ตามบ้างนะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับ ไว้เจอกันครับผม บ๊ายบาย